ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์นิรันดร คำนุครับ จากภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มีคนกล่าวไว้ว่าโลกอาจจะไม่ได้หมุนไปเร็ว แต่เราต่างหากที่ไปเรียนรู้สัมผัสโลกไม่ได้ครบทุกแง่มุม วันนี้ ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของมุมมองทัศนะหรือโลกทัศน์ ของการทำงานพัฒนาในภาคอีสาน รวมทั้งเรื่องของการบอกเล่าสถานการณ์ภาคอีสาน ซึ่งแต่ละคนแต่ละที่แต่ละแห่งอาจจะมีมุมมองสถานการณ์ของภาคอีสานที่แตกต่างกัน การเรียนรู้ทำความเข้าใจปรากฏการณ์สถานการณ์ของภาคอีสาน จะช่วยให้เราเห็นภาพของอีสานร่วมกัน เพื่อที่จะกำหนดทิศทางในการมองฉากทัศน์ภาคอีสานให้มีความชัดเจน แล้วก็กำหนดออกแบบทิศทางที่จะก้าวขับเคลื่อนการพัฒนาอีสานร่วมกัน ขอบคุณทุกท่านครับ
สวัสดีครับสัญญามครินทร์ครับชื่อเล่นสอยอครับ มหาลัยไทยบ้านครับพื้นที่อำเภอสีชมพูขอนแก่นครับ
ผมสุวิทย์กุหลาบวงศ์ สมาคมส่งเสริมสิทธิมนุษยชนและสิ่งแวดล้อม
สวัสดีครับ ผมกุลชาติเคนาจากภูผาม่านครับ
ครับผมคำเดืองภาษีสถาบันฟื้นฟูภูมิปัญญาไทยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ผากองธรรม นายกสมาคมคนทามราศีสไล
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิกุลทองโททุโยกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอุดรธานี คัดค้านโครงการเหมืองแร่โปแตชค่ะ
ดิฉันนางสนองรวยสูงเนินนะคะ ประธานเครือข่ายบ้านมั่นคงเมืองชุมแพค่ะ
ครับสวัสดีครับสุเมธ ปานจำลองนะครับเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายเกษตรกรรมทางเลือกภาคอีสานนายกสมาคมสถาบันจัดการความรู้จังหวัดมหาสารคาม
สวัสดีครับ วิรัต สุกุลประธานอนุกรรมการสถาบันพัฒนาความชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
กนกวรรณมโนรมนะคะ เป็นอาจารย์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ
ผมมองอยู่ประมาณ 2-3 ประเด็นฮะประเด็นแรกผมว่า อันนึงเนี่ย คนในระบบการศึกษาเนี่ยอาจจะต้องทบทวนแล้วก็อาจจะต้องปฏิรูป ตัวเองได้แล้วเนาะว่าสิ่งที่เขานำพาของผู้เรียนแบบเก่าเนี่ยมันชัดเจนแล้วว่ามันล้มเหลวเพราะถ้าเกิดมัน ยังดีอยู่เนี่ยเด็กจะไม่หลุดแบบนี้นั่นหมายถึงมันอาจจะไม่สอดคล้องกับบริบทหรือสอดคล้องกับยุคสมัย กับอันที่สองผมว่า คนที่ดูแลกลไกเหล่านี้โดยเฉพาะรัฐเองอาจจะต้องกลับมา มองครับว่าอาจจะต้องหาตัวละครอื่นๆไหมที่จะมาทำงานดูแลเด็กและเยาวชนนอกจากครูในระบบเนาะ ตัวกฎหมายเองก็เปิดให้ บุคคล สถานประกอบการหรือแม้กระทั่งครอบครัวนี่ก็สามารถจัดการศึกษาได้แล้วแต่เรื่องนี้ยังถูกรับรู้น้อยมากอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องเปลี่ยนผู้เล่นในการ มามีส่วนร่วมในการออกแบบการศึกษามากขึ้นครับผม
แก่นจริงๆในการพัฒนาจริงๆเนี่ยมันก็เป็นเชิงพื้นที่อยู่ดีครับเราต้องเข้าใจบริบทของชุมชนเข้าใจปัญหาของชุมชน เข้าใจแบบภาพรวมของนิเวศที่อยู่รอบๆเรามากกว่าการพึ่งเทคโนโลยีเทคโนโลยีเป็นส่วนในการมาเติมเต็มมากกว่าเช่นสมมติว่าต้องการแก้ระบบ เชิงพื้นที่ในการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยครับ คำถามคือใครเป็นคน run operation ใครเป็นคนทำ marketing ใครเป็นคนทำคลิปวิดีโอใครเป็นคนทำเล่าเรื่อง storytelling ใครเป็นคนสื่อสาร ตัวแกนกลางที่เป็น core operation ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีครับในมุมมองการพัฒนาผมอ่ะมันต้องมีตัวละครนี้ ฉะนั้นแล้วเวลามองในเรื่องของการพัฒนาในเชิงพื้นที่ครับ เราควรจะมีหน่วยก้านเหล่านี้อยู่ ในองค์กรด้วย แกนที่เป็น operation ที่ทุกคนต้องเข้าถึงง่ายก็คือเรื่องโรงเรียนกับโรงพยาบาลฉะนั้นเราจะอินเรื่องนี้เทคไทยบ้านหรือแบบสิ่งที่ผมพัฒนาตอนนี้เราจะมุ่งไปที่2แกนนี้เท่านั้น เช่นโครงการที่จะเริ่มทำจริงๆในอนาคตเนี่ยก็คือเรื่องอาหารปลอดภัยเราจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะเป็นแกนกลางในการเรา run operation ในการที่จะส่งมอบผักปลอดภัยให้กับโรงเรียน ด้วยการสนับสนุน ผักจากคนในชุมชนแล้วก็มีคนที่ run operation กลาง
ผมก็อยากบอกว่ามัน ชุมชนภาคเกษตรมันเปลี่ยนแล้ว เอาหน่วยชุมชนก่อนนะครับ ชุมชนที่เป็นครอบครัวที่มีแรงงานที่เป็นแรงงานหลักของครอบครัวเนี่ยกลายเป็นแรงงานผู้สูงอายุ จากเดิมเป็นแรงงานที่เป็นผู้ใช้แรงงานของ วัยหนุ่มสาวจริงๆอันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเมื่อแรงงานมันเปลี่ยนการผลิตรูปแบบการผลิตก็เปลี่ยนเทคโนโลยีมันก็เปลี่ยนมันก็ไม่พึ่งพาเทคโนโลยีภายนอก เป้าหมายของการผลิตก็คือการจำหน่าย และสร้างรายได้ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในตอนนี้คือราคาตกต่ำมาก ประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ไม่ต้องพูดถึงเลยการใช้สิ่งแวดล้อมที่แบบ ขูดรีดพื้นที่นาเพื่อให้ได้ผลผลิตเยอะๆค่าปูค่าหอยแต่ว่าตัวเองต้องการข้าวอย่างเดียวนะครับมันก็เป็นวิธีการผลิตภายใต้นโยบายของรัฐบาลส่งเสริม ฉะนั้นผมอยากบอกว่า ให้พวกเราได้เข้าใจว่าเรื่องเกษตรและระบบอาหารเนี่ยมันเดินทางมาถึงขั้นว่าบริษัทอุตสาหกรรมเกษตรและอาหารมันยึดครองระบบอาหารของสังคมไทยไปหมดแล้ว เพราะนั้นเนี่ยในยุคข้างหน้าเนี่ยครอบครัวจึงเป็นฐานที่มั่น สังคมที่มันต้องเป็นสังคมสูงวัยที่มีคนทุกช่วงวัยตั้งแต่เด็ก เจเนอเรชันเล็กสุด วัยแรงงานเยาวชนและผู้สูงอายุต้อง จัดกระบวนการความสัมพันธ์ของคนในชุมชนทั้งครอบครัวเนี่ยให้มันมีความสัมพันธ์ ส่งต่อของผู้สูงอายุว่าชุมชนครอบครัวของตัวเอง จะส่งให้ลูกหลานได้รักษา มรดก ผืนดินตรงนั้นไว้ให้ลูกหลานสืบไปได้ยังไง
ส่วนแม่หนองเองที่อยู่ชุมเพเนี่ย ก็พยายามทำว่าเอ๊ะทำความเหลื่อมล้ำเนี่ยให้มันให้เสมอกันได้ไหมอะไรไหมก็ทำเป็นเรื่องอาชีพ คือยังไงก็แล้วแต่ถ้ารัฐ สมทบหรือรัฐให้งบมาสนับสนุนเนี่ยต้องสร้างให้เขา ยั่งยืนให้ได้ แต่ถ้าบอกว่างบนี้มาเร็วผ่านเร็วต้องรีบทำนะ มันก็จะไม่ยั่งยืนเลยค่ะทำยังไงเราจะหาชุมชนทำยังไงเราจะพัฒนาชุมชนให้เขามีทางออกให้เขายั่งยืนให้ได้ ถึงจะช้าจะเร็วก็ต้องทำนะคะ เรื่องที่อยู่อาศัยต้องมาก่อน ถ้าเราจะรวมตัวคนให้คนทุกคนเข้ามารวมตัวกันเนี่ยเรื่องที่อยู่อาศัยเป็นหัวใจสำคัญค่ะ คนด้อยโอกาสเนี่ยถ้าเขามีโอกาส มีบ้านมีที่อยู่อาศัยแล้วมีที่ทำกิน เขาจะไปได้ค่ะเขาจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะคะมันต้องทำให้มากกว่าคำว่าบ้านมันถึงจะอยู่ได้
เสร็จแล้ว ทีนี้เพื่อแยกแยะให้ชัดเจนก็คือตอนเป็นคนเนี่ยมันก็คำว่าคนน่าจะรู้เนาะคนก็ มีคนมีโลกมันอยู่ด้วยกันอะมีแต่คนกับโลก แต่ทุกวันมันมีเรื่องอาชีพเข้ามาเกี่ยวข้องมีเรื่องเศรษฐกิจสังคมอะไรไอ้วุ่นๆไม่ต้องมาเรียกหรอกมีแต่คนกับโลกแล้วโลกเนี่ยก็เคยอุดมสมบูรณ์มาก่อน สมบูรณ์จนท้าให้คนมาเนี่ยเอาแต่ไม่เอาเสื้อผ้ามาเลยให้มันอยู่ได้โลกมันสมบูรณ์ขนาดนั้นแหละทุกอย่างมีไว้พร้อมแล้ว ผลปรากฏไอ้คนมาเนี่ยไม่รู้เรื่อง มาใช้นี่แหละใช้จนพังพินาศอ่ะ ก็วินาศแล้วก็ไม่ได้ดูแลรักษาไม่ได้เตรียมการที่จะส่งต่อคนรุ่นหลังลูกหลานเหลนหลนคือมาแย่งอ่ะมาแย่งเหมือนไปเจอกระเป๋าตังค์กันเลยที่ทุกคนมาแย่งกันเลยในโลกนี่แย่งทรัพยากรในโลกอ่ะ แล้วทุกคนแย่งออกมาไม่ใส่คืนคนที่เอากบออกมาไม่ใส่คืนเอาเขียดออกมาไม่ใส่คืนเอาอึ่งออกมาไม่ใส่คืนเอาน้ำมันออกมาไม่ใส่คืนต้นไม้ออกมาคือไม่มีหน้าไหนสักคนเอาใส่คืนแต่ก็หวังว่าจะอยู่ในกระเป๋าตังค์ในโลกใบนี้ต่อไปข้างหน้า ทีนี้พอเราโตขึ้น พอเราคนเราโตขึ้นเราก็ใช้ทรัพยากรจากต้นไม้กินผลไม้รากไม้กินไม้คือใช้ของจากต้นไม้ใช่ไหมใช้อากาศแล้วก็ใช้ฟืนจากไม้ไม้มันก็ไปออกลูกแล้วก็ร่วงแล้วก็งอก แล้วพอเรามีลูกลูกเราก็ไปเอาลูกของต้นไม้มาใช้ชีวิตต่อมันเป็นในคนส่งเสบียงอ่ะเสบียงของมนุษย์อ่ะมันก็ไปอย่างนั้นแต่ตอนหลังเราหันหน้ามาตัดต้นไม้คือเราไม่ไปอย่างที่โลกมันวางไว้อ่ะใช่ไหมเราหันมาตัดต้นไม้มันก็ไม่มีลูกต่อเนี่ยมันก็เลยยาก ทีนี้ถ้าเรามาปลูกเงี้ยมันก็ มาช่วยปลูกต้นไม้ต้นไม้มันร่วงเองมาเป็นล้านมันงอกได้10แต่ถ้าเราเข้าไปช่วยอ่ะ มันอาจจะได้500,000เนี่ยช่วยเพาะอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอร่วงเองมันก็รวมตีต้นแต่ถ้ามันเรามาช่วยเพาะแล้วก็กระจายเราก็ทำได้ดีกว่าเงี้ยหรือกิ้งกือไปกินเห็ดแล้วไปออกเห็ดให้เรากินได้แค่นี้ถ้าเราเอาเห็ดมาปั่นไปราดมันก็ได้มากกว่ากิ้งกือคือเรามาทำหน้าที่ช่วยธรรมชาติให้ธรรมชาติมาช่วยเราอ่ะ
คันเว้าในมุมมองก็คือที่ผ่านมานี่ พวกเรานี่ ถูกละเมิดสิทธิ์เนาะ พอถูกละเมิดสิทธิ์แล้วเราก็ออกไปเรียกร้องสิทธิ์ เรียกร้องสิทธิ์เรียกร้องสิทธิ์ได้มาในกรณีที่เยียวยาบางอย่างที่มันก็ยังบ่ทันจบ แต่ว่ามันก็ยังไม่สำเร็จ มันบ่สำเร็จก็เพราะว่าสถานการณ์ที่บ้านเมืองเราเนาะ ถ้าให้ง่ายๆ คงสิดีกว่าให้เราออกไปสู้เนาะอันนี้คือเป็นประเด็นของการมุมมองที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราได้มาคือเราออกแรง ออกผลักดัน ออกไปเจรจาออก ประกาศต่อสังคมว่าเรานี่เป็นผู้ที่ถูกกระทำและมีผลกระทบ จากหั้นมาเนาะ หลังจากที่เราได้ สิทธิในการเยียวยามา เราก็เลยมุมมองของฉันนี่ก็เลยคิดว่าการที่ไปเรียกร้อง กับรัฐนี่ ได้สิทธิ์มานี่ มันก็คงบ่จบอยู่แค่นั้น เพราะว่ามันยังมีสถานการณ์ที่ยังบ่ทัน ได้สิทธิ์ของตัวเอง เต็มที่นั่นน่ะมันก็ยังมีค้างคามันก็ยังมีปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่นำ อย่างฉันก็เห็นว่าการที่เราสิอยู่ร่วมกันไปในระยะยาว เราสิอยู่แล้วได้สิทธิ์แล้วน่ะก็ต่างคนต่างไปมันก็คงบ่ได้ เพราะว่าสิทธิ์นี่มันยังบ่ทันเป็นสิทธิ์ของเราโดยตรง มันก็ต้องสู้ยาวต่อไป มันก็เลยเกิด สร้างตัวเองให้มีเป็นองค์กร เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง นะคะแล้วก็หาความรู้ที่เฮาสิมาสร้างสรรค์ในกลุ่มของเฮาให้มันเกิด ในกรณีที่เห็นเป็นรูปธรรมในการที่ว่าเราไม่ได้แบมือขออย่างเดียวนะ เฮาบ่ได้ขอเอาอย่างเดียวนะเฮามีการที่จะสร้างตัวเองให้เป็นองค์กรที่ถูกต้องตามกฎหมายเฮามีการสร้างว่าจะให้พี่น้อง ดูแลปากท้องของพี่น้องได้จั่งใดก็ต้องสร้างงานพัฒนาที่เข้ามา สู่องค์กรของเฮานำนะคะ แต่ถามว่า มันพอแล้วบ่ บ่ มันบ่พอเพราะว่าเฮาสร้างองค์กรแล้ว สิ่งที่เฮายังบ่ทันได้แก้มันก็ต้องต่อรองไป มันก็ต้องติดตามไปเพื่อให้รัฐได้รู้ว่า อันนี้ปัญหาของคุณที่สร้างให้กับพวกเฮาแล้ว คุณยังเยียวยาและคุณยังบ่ทันแก้ไขไปได้ จบ คุณจะต้องรับผิดชอบขั้นตอนต่อไป
ค่ะ มุมมองในสถานการณ์ในพื้นที่ของ อำเภอประจักษ์เนาะค่ะบ้านโนนสมบูรณ์ของเราก็คือมันเขาสิมีโครงการเหมืองแร่โปแตชที่มันเกิดผลกระทบ ที่นี่ชาวบ้านเขาบ่เอาเขาคัดค้านเขาย้านผลกระทบหนึ่งละ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นคือ3อย่าง3ข้อที่ชาวบ้านเขากังวลที่สุดคือดินทรุดน้ำเค็มแล้วก็อากาศเป็นพิษเนาะคือชาวบ้านเขาบ่เอาก็เลยมาร่วมตัวร่วมกลุ่มกันถ้าพูดถึงนะมันก็ ยาวนานมา25ปีแล้วเนาะค่ะบอกตรงๆเลยเฮาคือเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแม่นบ่แต่พ่อแต่แม่เฮาวิถีชีวิตของเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาถ้าเขาสร้างเหมืองปุ๊บนี่คือเฮาเฮ็ดนาบ่ได้ เฮาอาชีพของเฮาก็รู้ๆอยู่แล้วว่าเฮาเฮ็ดนา เฒ่าปานนี้แล้วสิให้เฮาไปเฮ็ดอุตสาหกรรมเฮาก็ไปบ่ได้เฮา ก็กังวลถ้ามันเกิดอีหลีเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฮาสิไปเฮ็ดหยัง ไปทำมาหากินหยังเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ได้เพราะว่า น้ำเกลือมันไหลลงมามันเค็มปูปลาในนาเฮาก็บ่มีงัวควายก็บ่มีหญ้าที่สิกินนี่ล่ะคือกังวลที่สุด หนึ่งดินเค็มก็ที่บอกไปแล้วก็สองดินทรุดนี่แน่นอนล่ะเพราะว่าเหมืองนี่เขาบ่ได้เฮ็ดเหมืองเปิดเขาเป็นเหมืองอุโมงค์มันชอนไชขุดเข้าไปแต่ล่างเรือนเฮาเพราะว่าเขาสิขุดอยู่แต่ล่างเรือนเฮาน่ะจั่งใดมันก็ต้องขุดแล้วบัดนี้เขาเอาเกลือขึ้นมาที่เขาแยกออกจากแร่เอาเกลือขึ้นมาก็เป็นฝุ่นยามหน้าแล้งของเฮาบ้านเฮาเอิ้นลมหัวกุดมันก็สิ พัดปลิวไปแล้วเฮาสูดดมเข้าไปนี่มันก็สิไปเฮ็ดให้เฮาระบบหายใจของเฮา เนี่ยมันมีผลกระทบนี่แหละที่เฮากังวลที่สุด
คือผมถ้าหัวข้อเหลืออีสานมันจะใหญ่สำหรับผมคือประเด็นของผมคือว่าผมชอบตั้งคำถาม ใช่ไหมตั้งคือเราเองเป็นนักกิจกรรมเนี่ย ต้องตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นเช่น เรื่องของการพัฒนาเนี่ยใช่ไหมอีสานแล้งอย่างที่ว่าเนี่ยมันแล้งจริงไหมวะ เราในคนภาคกลางเราก็ตั้งมันไม่ได้แล้งนี่หว่า ใช่ไหมไอ้แล้งนี่คือวาทกรรม คนอื่นทำให้ว่าแล้งเราก็เลยต้องแล้งเราก็เลยต้องมีการพัฒนาเกิดขึ้นโครงการโปรเจกต์เต็มไปหมดใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือผมคิดว่า ไอ้ concept การทำงานของเราเรามองเรื่องนิเวศว่าทำยังเป็นสิ่งสำคัญนะ การสร้างความเข้าใจของคนที่จะทำงานด้วยเป็นสิ่งสำคัญนะครับอันนี้ผมคิดว่าผมก็อยากให้นักพัฒนาพวกเราเนี่ยต้องเข้าใจเรื่องนี้คือหลังๆชาวบ้านเป็นเพียงแค่ องค์ประกอบ ของพื้นที่เท่านั้นแต่ไม่ใช่เข้าใจเรื่องการแก้ไขปัญหาอย่างจริงๆไงหลายเรื่องเราเห็นว่าโอเคเวทีการจัดเวทีอีเวนต์ก็มีความจำเป็นแหละแต่หมายก็ในส่วนของลึกข้างล่างจริงๆเนี่ย เราจะเห็นนะครับผมลงไปชุมชนขับสกูตเตอร์เนี่ย เราจะเห็นหนึ่งคือ ชาวบ้านเองเนี่ยถ้าจะไม่มีเวลาอย่างที่ว่าวิเคราะห์เรื่องของตัวเองเดี๋ยวไปงานนู้นประชุมหน่วยงานนี้เต็มไปหมดเลย ไม่นับว่าพวกเราอีกนะมหาลัยนะอะไรอีกนะและแต่เนี่ยไม่มีเวลาตรงนี้เราเห็นแล้วหนึ่งสองคือเราสัมภาษณ์ชาวบ้านเนี่ย รายได้ทางเศรษฐกิจของชุมชนเนี่ยมันเปลี่ยนใช่ไหมอย่างที่เราพูดถึงเนี่ยชาวนานะวันนี้มันก็ไม่ชาวนา เป็นสังคมที่อาจารย์ทางเชียงใหม่จะอาจารย์พูดถึงผู้ประกอบการใช่ไหมซึ่งมีหลายอาชีพในครอบครัวเดียวกันในความเปลี่ยนแปลงเราเห็นจริงเรื่องนี้ เช่นปลาแดกอย่างเงี้ยเราไปเจอปลาแดกก็ที่เห็นขายกันเต็มไม่ใช่ของอีสานเป็นเอามาจากที่อื่นอะไรเงี้ยเราก็เห็นคือเราจะทำไงให้เกิดเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของชุมชนอีสานอย่างแท้จริง สิ่งสำคัญเป็นหลักของพวกเราคืองานฐานก็คืองานจัดตั้งองค์กรชาวบ้านร่วมกลุ่มเพื่อให้ชาวบ้านสร้างอำนาจการต่อรองเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญอันนี้ แต่ถามว่าเราจะทำยังไงอ่ะใช่ไหมเช่นเราเนี่ยรู้เช่นเราจะเห็นว่าแผนพัฒนาอีสานเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง บ้านไผ่จะมีโรงงานน้ำตาล สีชมพูจะมีโรงโม่หิน ตรงนี้จะมีโรงเราจะรู้หมดเรื่องพวกนี้ เราจะทำยังไงเอาเรื่องนี้ไปให้ชาวบ้าน ใช่ไหมก็ต้องลงพื้นที่ สองก็คือว่าลงพื้นที่แบบเราเนี่ย มีทั้งสองอย่างไปหาทั้งผู้นำที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ แต่ลงยังไงทำให้เกิดการรวมกลุ่มเกิดการถกเถียงใช่ไหมเกิดการตั้งกลุ่มให้ชาวบ้านใช้สิทธิ์ของตัวเองอันนี้คือบทบาทของพวกเรานะ คือทำให้เกิดการรวมกลุ่มของชาวบ้านให้เกิดการถกเถียงณวันนี้เราเห็นข้อมูลเยอะนะ เราลงพื้นที่แต่ชาวบ้านดูมือถือข้อมูลเต็มหมดเลย แต่สิ่งสำคัญในข้อมูลที่มีอยู่มันขาดการไดอะล็อกกันไง
ในทัศนะของผมเนี่ยผมมองว่า ผู้นำของอีสานนี่มีความมุ่งมั่นอยากจะพัฒนาพี่น้องเจ้าของ พี่น้ององค์กรชุมชนต่างๆเพราะว่าเชื่อว่าพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มในองค์กรในหมู่บ้านในตำบล เป็นคนที่มีพลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลงประเทศ เริ่มจากเจ้าของเองด้วยการฝึกจากการเฮ็ดงานของเจ้าของในภารกิจที่เจ้าของถนัด คือโดยบทบาทของผู้นำในการพัฒนานะครับโดยเฉพาะอีสานหรือ ทุกภาคในประเทศไทยนี่นะครับ ผู้นำองค์กรชุมชนนี่เป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญที่สุด เป็นอย่างคือจังซั่นเพราะว่าโดยพื้นฐานของพี่น้องประชาชนเรา ถูกครอบถูกคลุม มาโดยตลอดเพราะฉะนั้นถ้าบ่มีผู้นำมาพาเปลี่ยนความคิดบ่มีผู้นำมาแง้มบ่มีผู้นำพาในการคิดการเฮ็ดนี่มันก็สิบ่มีผู้ใดลุกขึ้นมามันก็สิยอมสิริโลกสิริลาภอยู่หั่นนะครับเพราะว่า กรมการปกครองเขาก็ปกครองประชาชนอยู่ใน สถานภาพราบคาบอย่ามายี่อย่ามาอีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผู้นำนี่มันต้องเป็นผู้นำสร้างความคิดผู้นำทางการปฏิบัติผู้นำสร้างความคิดหมายถึงว่าเฮ็ดจั่งใด การชวนพี่น้องเฮาคิดเฮาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนี่มันจั่งสินำไปสู่ทิศทางที่หวังได้ นำปฏิบัติคือเฮ็ดจั่งใดผู้นำเฮาสิได้ปฏิบัติดีมีรูปธรรมถ้าปฏิบัติดีมีรูปธรรมแล้วก็สิเอาสิ่งที่เจ้าของปฏิบัติไปโยงกับงานพัฒนาแล้วก็ชวนหมู่เฮ็ด
โดยสรุปคือว่าสเกลใหญ่ที่สุดเนี่ยอีสานถูกมองจากมุมมองของรัฐบาลในฐานะที่เป็นพื้นที่ที่ต้องได้รับการพัฒนาโครงการขนาดใหญ่ มาโดยตลอด และไม่เปลี่ยน mindset เลยไม่เปลี่ยนมุมมองในเรื่องพวกนี้ เลย แล้วก็ยิ่งจะในอนาคต เพราะว่านโยบายของรัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ยค่ะก็จะมองในเรื่องของโครงการ ขนาดใหญ่ทั้งสิ้น ไม่เคยมีโครงการเล็กๆน้อยๆหรือโครงการที่เป็นขนาดเล็กแต่มันยั่งยืน อันนี้คือในมุมขนาดใหญ่ ส่วนระดับภาคประชาชนอีกระดับหนึ่งก็คือภาคประชาชนกลับ มีมุมมองกลับมี ชุดความรู้ที่หลากหลายมากในการจัดการภาคอีสานหรือการพัฒนาภาคอีสานบนฐานความรู้ของคนในพื้นที่บนฐานของทรัพยากรในพื้นที่บนฐานของเครือข่ายของพื้นที่ ซึ่งมันต่างกับรัฐรัฐไม่ได้มุมมองไม่มีมุมมองที่เป็นลักษณะที่ภาคประชาชนหรือภาคประชาสังคมมองการพัฒนาในภาคอีสานคือมันจะต่างกันในเมื่อมันต่างกันมันก็เกิดความลักลั่นเกิดปัญหาเกิดช่องว่างของความรู้เกิดช่องว่างของการจัดการเกิดความรู้ของการที่จะหาพื้นที่มาคุยกันเพื่อจะมองว่าไอ้ท้ายที่สุดเนี่ยการพัฒนาภาคอีสานเนี่ยมันควรจะไปทางไหน มันก็เลยอยู่ในทางสองแพร่งอยู่ตลอดเวลาและไม่การบรรจบกันระหว่างสองส่วนนี้ค่อนข้างที่จะยากค่อนข้างที่จะเป็นไปค่อนข้างที่จะท้าทายมากๆภาคประชาชนเองก็มีข้อจำกัดลงเรื่อยๆข้อจำกัดในเรื่องของหนึ่งทุนในการทำงานเพราะตอนนี้แหล่งทุนขนาดใหญ่ในการทำงานไม่ว่าจะเป็นวิจัยไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆเนี่ย มันถูกดึงกลับส่วนกลางนับตั้งแต่ที่เกิดรัฐประหารเป็นต้นมาเนี่ยโครงการการวิจัย คล้ายๆว่าระบบนิเวศของการวิจัยการให้ทุนนี่เปลี่ยนไปเยอะมากแต่ก่อนเคยมีโครงการวิจัยชาวบ้านวิจัยท้องถิ่นซึ่งให้ทุนกับภาคประชาชนในการสร้างความรู้ด้วยประชาชนเองผ่านกระบวนการวิจัยชาวบ้านหรืองานวิจัยชาวบ้าน หลังๆมาแทบไม่มี ความรู้ชุดต่างๆที่มันฝังอยู่ในพื้นที่ความรู้นั้นไม่ใช่ความรู้ที่มันคล้ายๆมันนิ่งสนิทนะคะไม่เสถียรแต่เป็นความรู้ที่มีความเป็นพลวัตสูงมากคนอีสาน มีความรู้ชุดต่างๆมากมายแล้วพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนพร้อมที่จะฉวยใช้โอกาสใหม่ๆในการพัฒนาตัวตนโดยใช้ทั้งเทคโนโลยีโดยใช้ทั้ง ความรู้โดยใช้ทั้งทรัพยากรที่มีอยู่คืออาจารย์มองว่าคนอีสานเนี่ยไม่ได้อยู่นิ่งแล้วก็ไม่ได้อยากจะใช้แนวคิดเรื่องการพัฒนาแบบท้องถิ่น แล้วก็อยู่อย่างนั้นแต่ว่าเขาต้องการที่จะมีชีวิตที่มันดีขึ้นโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่คนอีสานรุ่นใหม่อย่าลองว่าถ้าไปถามคนรุ่นใหม่ก็จะเห็นว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเขามีวิธีการมีแนวทางในการที่จะอยู่รอดโดยวิธีการใหม่ๆโดยที่เราอาจจะนึกไม่ถึง มันไม่แปลกใจหรอกที่คนอีสานจำนวนมากกลับ คนหนุ่มสาวนี่พยายามที่จะสร้างวิถีชีวิตของตัวเองที่แตกต่างไปจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ถ้าสมมติว่าเรามองคนอีสานนะคะที่เป็น องค์กรพัฒนาอีสานในฐานะที่เป็นพลวัตไม่อยู่นิ่งเนี่ยเราก็จะเห็นการปรับเปลี่ยนเราเห็นความหลากหลายตัวเองเชื่อเรื่องว่าการพัฒนาไม่ควรจะมีสายเดียว ควรจะมีความหลากหลายควรจะมีหลากหลายรูปแบบ การพัฒนาในอีสานปัจจุบันและอนาคตเนี่ย จำเป็นจะต้องใช้ชุดความรู้ที่มันหลากหลาย นะคะทั้งในแง่ของทั้งบริบทเชิงพื้นที่ แล้วก็ทั้งในห่วงของเวลาที่เหมาะสม แล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้คนที่หลากหลายมาร่วมนิยามความหมายของการพัฒนาร่วมกัน บนฐานความรู้ของคนในพื้นที่บวกกับความรู้ข้างนอกผสมผสานกัน